สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับแม่พลอยจากคอลัมน์เดลินิวส์ชวนชิมเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแม่พลอยจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารญี่ปุ่นที่ร้านนี้ค่ะอิซากายะเทปเป็นนะคะตรงโครงการแบมบินี่วิลล่าสุขุมวิทยี่สิบหกค่ะเขาบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีสไตล์จริงๆมีทั้งซาชิมินะคะแล้วก็มีทั้งบุฟเฟ่ต์หลากหลายเมนูจริงๆว่าแล้วเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะไปค่ะ วันนี้นะคะแม่พลอยนั่งอยู่กับคุณอันนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านอิซากายะเทปเป็นนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณอันค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอันคะก่อนอื่นเลยพิกัดของร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
สุขุมวิทยี่สิบหกค่ะอยู่ตรง
ค่ะอยู่ในโครงการ
ไบเมนี่ค่ะ
เบมินี่วิลล่าสุขุมวิทยี่สิบหกนะคะซึ่งร้านนี้ก็จะมีสไตล์อาหารญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีทั้งแนวบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นอาราคาร์ทคุณอันจะแนะนำเมนูอะไรเป็นอันดับแรกเลย
ใช่ ใช่ อ่าอย่างแรกน่าจะเป็นซูชิแล้วก็ซาชิมิของทางร้านดีกว่า
ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นซูชิแซลมอน lover นะคะ ก็จะเป็นซูชิที่เป็นแซลมอนทั้งหมดเลยนะคะ มีสามชนิดค่ะ มีแซลมอนฮาราสึนะคะ เป็นท้องแซลมอนนะคะ อันที่สองนะคะก็เป็นซูชิแซลมอนกึ่งคังนะคะ ก็คือเป็นแซลมอนสับ
ค่ะ
อย่างที่สามนะคะก็เป็นตัวเนื้อแซลมอนเลยนะคะ
อืมอันนี้
ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมของทางร้านเช่นกันค่ะ
อ่าเหมาะสำหรับคนที่รักการทานแซลมอนเป็นชีวิตจิตใจเลยเพราะว่าอร่อยเต็มคำแน่นอนเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นซาชิมิค่ะของทางร้านเราสดอร่อยแน่นอนค่ะจะมีตัวอย่างแรกก็คือเป็นชิเมซบะตัวปลาซาบะนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างที่สองก็เป็นอากาเอบินะคะ
ค่ะ
ตัวกุ้งแดงค่ะ อย่างที่สามก็เป็นทาโกะค่ะ ตัวปลาหมึกนะคะ อย่างที่สี่เอ็งกาวะค่ะ อย่างที่ห้านะคะก็เป็นแซลมอนค่ะ อย่างที่หกมากุโระนะคะ อย่างที่เจ็ดนะคะก็จะมีอิกะค่ะ
ค่ะ
อย่างที่แปดก็จะเป็นอิกุระค่ะ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะโฮตาเตะค่ะ
อืม
ตัว à la carte นะคะ ไม่ได้มีแค่ตัวแซลมอน แล้วก็ตัวซูชิหรือซาซิมิอย่างเดียวนะคะ ทางร้านเรายังมีตัวเนื้อค่ะ เป็นเนื้อ เอ สาม นะคะ ที่เป็นเนื้อวัว
ค่ะ อือฮึ
จากทางประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเนื้อหมู
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่ไม่ทานเนื้อวัวนะคะ ทางร้านเราก็จะมีเนื้อหมูให้เช่นกันนะคะ
อือฮึ ค่ะอย่างเมนูเนื้อนี่มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ
อ่ายากิซุกิค่ะ
เวลาทานนี่ก็คือต้องเอาไปย่าง
ใช่ค่ะ เพราะทางร้านเราไม่ใช่แค่เป็นซูชิอย่างเดียวยังเป็นสไตล์การปิ้งย่างด้วยค่ะเน้นการปิ้งย่างเป็นส่วนใหญ่ด้วย
อา ค่ะ อืมค่ะ อืมเราก็คือเอาเนื้อไปย่างบนเตาร้อนๆแล้วก็ทานกับไข่ดองเหรอคะ
เตา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทางร้านเราจะมีทั้งไข่ premium egg นะคะตัว premium egg นี่คือเป็นฟาร์มของเทปเป็นเองเลยนะคะ
อืม ค่ะ
และอย่างที่สองก็จะเป็นไข่ดองค่ะไข่ดองพิเศษของทางร้านเรานะคะ
อา
แตกต่างจากทางร้านอื่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าไข่ดองทางร้านเรานะคะ
ค่ะ
ดองไว้แค่สองชั่วโมงนะคะ ต่อวันนะคะเกินกว่านั้นทางเราเอาทิ้งแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ เอาหมูหรือเนื้อย่างร้อนๆมาเรียกว่ามาจุ่ม
ใช่ ใช่จิ้ม
จิ้มทานกับไไข่อร่อยมากเลย
ใช่ค่ะอร่อยแน่นอน
โอเคค่ะอันอื่นแล้วคะมีเมนูอะไรอีก
ค่ะก็ที่เป็นปิ้งย่างนะคะแนะนำของทางร้านเราก็จะเป็นตัวคานิมิโซะนะคะคานิมิโซะตัวนี้มาจากฮอกไกโดเลยค่ะมีหลายรูปแบบมากแต่ยกตัวอย่างมาแค่สามแบบค่ะก็จะเป็นตัวคานิมิโซะแบบ
ค่ะ มีหลายรูปแบบ ค่ะ
original นะคะ
ค่ะ
อย่างที่สองก็จะเป็นเอ่อคานิมิโซะใส่ไข่แล้วก็ตัวแซลมอนอย่างที่สามก็จะเป็นตัวคานิมิโซะแล้วก็แซลมอนค่ะ
อืม ค่ะเวลาทานก็เอาไปย่างบนเตา
ใช่ย่างใช่แล้วทานกับข้าวร้อนๆอร่อยมากๆค่ะ
ร้อนๆเช่นเดียวกัน อา วิธีการสังเกตก็คือเขาจะเดือดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะเดือดปุดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อาถ้าเดือดแล้วก็แสดงว่าทานได้ก็คือยกใส่จานมาโอเค
ใช่ มีทริคหนึ่งอย่างก็คือทานกับเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านเราจะอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืมอืมต้องลองนะคะห้ามพลาดเมนูนี้สำหรับเมนูนี้คืออะไรคะค่ะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นไข่ดาชิมากินะคะหรือว่าไข่ม้วนค่ะ
อืม ค่ะ
ซุปอร่อยมากมายอร่อยแน่นอน
อืมต้องทานตอนร้อนๆ
ใช่ค่ะ
ไข่นี่จะเป็นแบบเหมือนฟองน้ำที่ซึมน้ำซุปเข้ามาเลยใช่ไหมคะค่ะส่วนเมนูนี่เลยค่ะสลัด
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะสลัดเราตัวนี้ก็คือจะเป็นบาริโซบะสลัดนะคะเอ่อความพิเศษของมันก็คือจะเป็นตัวเส้นนำไปทอด
อืม ค่ะ
แล้วมันก็จะฟูขึ้นมาเป็นเส้นโซบะ
โซบะ
ค่ะ
ทอดให้เหลืองนวลกรอบ
ใช
ใช่ไหม่คะแล้วก็ไปทานก็คลุก
ใช่ แล้วคลุกแล้วก็ทานพร้อมกัน
ซึ่งน้ำสลัดเห็นบอกว่าทางร้านทำเอง
ใช่ค่ะเป็นตัวซอสทารุทารุซอส
อ๋อค่ะค่ะก็ทานแล้วก็จะได้เรียกน้ำย่อยด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราคงจะต้องปิดท้ายด้วยของหวานแล้วใช่ไหมคะคุณอัน
ใช่ค่ะ
ค่ะของหวาน
ตัวของหวานก็เป็นตัวโมจิย่างค่ะ
อืม
ทานคู่กับตัวถั่วแดงค่ะ
ค่ะเวลาทานนี่จะดูสนุกสนานมากเลยก็คือเราจะหยิบโมจิใช่ไหมคะไปย่างบน
ใช่ค่ะ อ่าเตาค่ะ
เตาร้อนๆก็ทานตอนร้อนๆเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่แล้วตัวโมจิคือพอย่างกับเตาร้อนๆสักพักใช่ไหมคะมันก็จะแตกตัวพองขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะให้ดูสนุกกันไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะร้านเห็บเป็นนะคะจะแบ่งเป็นช่วงสองเวลาก็คือมีทั้งตอนตอนเช้าก็คือตอน
อืมค่ะ
lunch รันจินะคะ
อืมค่ะ
ช่วง lunch ก็จะมีเมนู lunch ให้กับคุณลูกค้า
ค่ะ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ last order ตั้งแต่ตอนสองโมงเย็นนะคะ
อ๋อ
ค่ะแล้วเปิดอีกทีตอนหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะคือ
ตัวบุฟเฟ่ก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ
อา
บุฟเฟ่จะมีสี่ราคาค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
ค่ะ ค่ะบวกๆด้วย
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าในในราคานี้ยังไม่รวม
ค่ะ อืม
แวต กับ service charge นะคะ
ค่ะซึ่งบุฟเฟต์นี่ต้องบอกเลยว่าต้องจองก่อนใช่ไหมคะคุณอันอืม
ใช่อยากให้ลูกค้าโทรมาจองนิดนึงค่ะ
ค่ะซึ่งใครนะคะอยากจะทานอาหารเรียกว่าสไตล์ของอิซากายะเชฟเป็นนะคะก็คือมาได้
ใช่
ที่นี่เลย
ตรงแมมมินี่วิลล่าค่ะสุขุมวิทยี่สิบหกค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ใครนะคะสนใจก็อย่าพลาดนะคะแม่พลอยบอกได้เลยว่าแค่ดูการทำหรือการจัดวางนี่ก็เรียกว่าดึงดูดทั้งสายตานะคะส่วนอาหารจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเรารู้กันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแม่พลอยขอบคุณคุณอันมากๆเลยนะคะค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะลาคุณผู้ชมไปด้วยเมนูอาหารของร้านนี้เลยนะคะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ